ด่วนรัฐประกาศข่าวดี แจกเงินสดคนละ 3,000 บาท วิธีรับเงินง่ายมากๆ อยากได้ให้ทำตามนี้ดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ชวนแจ้งเบาะแส แว้น จับได้รับ 3,000 บาทต่อราย ส่งหลักฐานที่ Facebook ศูนย์โซเชียลมีเดียสปก.ตร.สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิดโอกาสให้ประชาชนร่วมแจ้งข้อมูล หรือเบาะแสการแข่งรถในทางโดยไม่ได้รับอนุญาต การขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น หากข้อมูลที่แจ้งนำไปสู่การจับกุมผู้กระทำความผิดได้ ผู้แจ้งจะได้รับค่าตอบแทนรายละ 3,000 บาท จ่ายด้วยการโอนเข้าบัญชีผู้แจ้งโดยตรง วิธีแจ้งคือ บันทึกภาพและคลิปด้วยตนเอง พร้อมข้อมูลรายละเอียดส่งได้ 3 ช่องทางคือ 0191 สายด่วน 1599 และ inbox เพจ Facebook ศูนย์โซเชียลมีเดียสปก.ตร.ปัจจุบันมีประชาชนที่แจ้งเบาะแสและได้รับค่าตอบแทนแล้ว 23 ราย รวมเป็นเงิน 69,000 บาท เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า รัฐบาลตระหนักและให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาการแข่งรถในทางโดยไม่ได้รับอนุญาตของเด็กและเยาวชน อันเป็นปัญหาที่สร้างอุบัติเหตุบนท้องถนน เกิดความไม่ปลอดภัยต่อผู้ใช้รถใช้ถนน และสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ประชาชนในชุมชนและสังคม มุ่งหวังให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแจ้งข้อมูลหรือเบาะแสการแข่งรถในทาง เมื่อพบเห็นเหตุการณ์เช่น การแข่งรถในทางโดยไม่ได้รับอนุญาต ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น หรือรู้ตัวผู้จัด ผู้สนับสนุนหรือส่งเสริมให้มีการแข่งรถ ให้ประชาชนบันทึกภาพและคลิปด้วยตนเอง พร้อมข้อมูลรายละเอียด แล้วแจ้งผ่าน 3 ช่องทางคือ 0191 สายด่วน 1599 หรือส่งข้อมูล inbox ไปที่เพจ Facebook ศูนย์โซเชียลมีเดีย สปก.ตร.สำหรับข้อมูลที่ได้รับแจ้งจากประชาชน สามารถนำไปสู่การจับกุมผู้กระทำความผิดการแข่งรถในทางได้ ผู้แจ้งจะได้รับค่าตอบแทนรายละ 3,000 บาท โดยโอนเงินเข้าบัญชีผู้แจ้ง ทั้งนี้ปัจจุบันมีประชาชนที่ให้ข้อมูลหรือเบาะแสได้รับค่าตอบแทนแล้วจำนวน 23 ราย เป็นเงิน 69,000 บาท นางสาวรัชดากล่าวนะคะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ